皆さんこんにちは。
สวัสดีทุกคน
ゼルダの伝説シリーズプロデューサーの 青沼です。
ผู้อำนวยการสร้าง The Legend of Zelda ผมโอ MadzSheep เฮ้ย เอจิโอนุมะ
ゼルダの伝説Tears of the Kingdom の発売まで
เก ม Zelda ภาค Tears of the Kingdom เหลืออีกเพียงเดือนเดียวเกมก็จะออกแล้วนะครับ
あと1ヶ月となりました。地上から空まで
สิ่งที่เชื่อมโยงกันระหว่างผืนดินและท้องฟ้า
途切れることなく一つにつながった広大な世界で、
ในโลกที่กว้างใหญ่ไร้รอยต่อ
皆さんの
ในครั้งนี้
こんなことできるかなが
จะเป็นยังไงกันนะ
思う存分楽しめる、
สนุกกันให้เต็มที่
そんな未知なるハイラルをご体験いただけるまで
จะได้เข้าไปสัมผัสประสบการณ์ในดินแดนไฮรู
もう間もなくです。
ในอีกไม่นานแล้วนะครับ
私も皆さんがどんな風にこの世界を冒険してくれるのか、
ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่า
今から本当にワクワクしています。
พวกคุณจะไปสำรวจโลกนี้ในแบบไหน
さて、今日は発売前の最後となるトレーラー映像をご用意いたしました。
แล้วก็ วันนี้พวกเราได้เตรียมตัวอย่างเกม ตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เกมจะออก
それではご覧いただきましょう。
เอาละ
どうぞ。
ไปดูกันเลยครับ เป็นไงครับ ภาคเนียนเป็นคุณโอนุมะ <laughs> เวอร์ชันภาษาไทย Not official Nintendo ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ที่เขาพูดถึงนะครับ ดินแดนแห่งท้องฟ้าก็คือภาคนี้จะมีดินแดนบนท้องฟ้าให้เราเล่นด้วย ไม่ใช่แค่บนพื้นดินอย่างเดียวแล้ว แผนที่น่าจะกว้างกว่าเดิมอีกนะ ลิง หล่นมาจากท้องฟ้า มาจากไหน สกายไดวิ่งลงมาเลย โอ้โห นี่เขา อยู่เลยดินแดนท้องฟ้าขึ้นไปอีกนะ หล่นลงมาเนี่ย The Legend of Zelda Zelda no Densetsu Tears of the Kingdom โอ้ยภาพสวยภาพสวย นี่หมู่บ้านเดิมนะครับ ดินแดนก็คือดินแดนเดิม ดินแดนไฮรูที่เปลี่ยนแปลงไปจากภาค แรกนะ เรามาลองดูกันว่าหลังจากที่ช่วยเจ้าหญิงเซลดาออกมาแล้ว ในภาคนี้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงครับ มีปราสาทโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ปราสาทของกานอน แน่นอน <laughs> มาอีกแล้ว ยังไม่จบไม่สิ้นครับ มีเรือเหาะด้วย โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย มีเลเซอร์ เมื่อกี้เข้าไปในวงวังวนน้ำ โอ้ย ดูไม่ทัน หุย ชนเผ่าเหรอ ศัตรูใหม่
ゼルダ。
เซลดา
君の言っていた大麻の剣を持つ剣士、
เราเชื่อมั่นในอัศวินของเธอ และดาบในตำนานเล่มนั้น
リンク殿に全てを託そう。
ปราการสุดท้ายของพวกเราคือลิงค์
リンク。
ลิงค์ แหมนั่งอยู่บนเครื่องร่อนอย่างเท่เลย มีขี่รถม้าด้วย skill recall นะครับ โอ้โห ทำจรวด โอ้ยทำไมตัวเบาอย่างงี้ โอ้ยมีขี่หุ่นยนต์ประกอบหุ่นยนต์ขึ้นมาสู้กันด้วยอ่ะ เอาแบตเตอรี่ยิงนะครับ มังกร
私にできることがある。
สิ่งที่มีแต่ฉันเท่านั้นที่ทำได้
これは私にしかできないこと。
นั่นคือเหตุที่ฉันต้องมาอยู่ที่นี่
刮目
แปลงร่างครับ
真の王の復活と
แกจงเป็นพยานในการฟื้นคืนชีพของราชาและก่อกำเนิดใหม่ของโลกที่ข้าเป็นเจ้าของ
その世界の始まりよ。
ฮุเร่
行こう、リンク。
ไปเลยลิง โอ้ตัวละครใหม่อ่ะ
しかし、そなたは一人ではない。
เธอไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
あなたは
เธอ
最後の希望。
คือความหวังสุดท้าย โอ้โห อย่างแกรน อย่างกระดู Trailer หนัง มหากาพย์สุดยอด มีตัวละครใหม่นะครับฮีโร่รุ่นถัดมานะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่เต็มไปหมดเลย
リンク、
ลิง
私を探して。
ตามหาฉันให้เจอนะ วันที่ 12 เดือน 5 ไปตามหากันแน่ แน่นอน